สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ก่อนอื่นขอเสียเวลาท่านผู้ชมสักนิดหน่อยนะครับยังไงก็ช่วยฟังหน่อยนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมและครอบครัวของผมนะครับมันเป็นเรื่องที่มีมานานตั้งแต่ช่วงผมเกิดก่อนผมเกิดนะก็คือครอบครัวผมเนี่ยเป็นคนอีสานมาทำงานที่ชลบุรี ซึ่งปัจจุบันนี้คือมามาแบบลงหลักปักฐานมาอยู่ชลบุรีตอนผมเกิดเลยนะครับ และปัญหาคือแบบพ่อแม่ผมก็ย้ายไปหลายที่เนาะจนทั้งที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นบ้านเช่าแต่ปัญหาคือพอย้ายมาหลายที่ทำให้บ้านผมเนี่ยไม่มีทะเบียนบ้านชัดเจน ปัจจุบันผมพึ่งทะเบียนบ้านของบ้านอีกข้างบ้านข้างบ้าน ซึ่งเป็นทะเบียนบ้านของเพื่อนพ่อไงเพื่อนพ่อซื้อไว้แต่ผมเช่าจากบ้านข้างมาซึ่งผมก็อยู่มาตลอดยี่สิบกว่าปีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเพื่อนบ้านพ่อที่เป็นเพื่อนพ่อเนี่ยเขาย้ายไปแล้วและกำลังขายบ้านนั้นซึ่งถ้าเกิดมีคนซื้อไปเนี่ยเราก็ไม่น่าจะสามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้โชคดีคือยังไม่มีใครซื้อไงแต่มันขึ้นกับเวลาเนาะซึ่งผมกับพ่อเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วว่าจะปลูกบ้านใหม่ซึ่งโชคดีที่พ่อมีที่อยู่แล้วที่บ้านบึงเป็นที่ซื้อมาตั้งแต่ผมเกิดเลยแหละซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเออเนี่ยพวกเราก็ไปดูที่กันเนาะที่ก็แบบป่าค่อนข้างรกหน่อยเนาะไม่ถึงกับเป็นป่าหรอกซึ่งผมจะเก็บเงินไปสักพักก่อนแล้วจะเริ่มกู้ กู้ประมาณปลายปีเนี่ยช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับกู้ทั้งแบบทั้งถมที่ทั้งปลูกบ้านนะเนาะซึ่งเก็บผมก็พอมีเงินจากยูทูบเบอร์ก็พอไปวัดไปวาได้แต่แน่นอนว่าพ่อผมก็คุยกับผมว่าเออจะเหมือนกู้ร่วมกันนะเนาะแต่ใครอยากสนับสนุนผมและครอบครัวผมเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์คลิปเยอะๆนะครับเพื่อคลิปผมเนี่ยเออมีคนดูมากขึ้นเรื่อยๆและได้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ และถ้าเกิดใครมีกำลังทรัพย์พอเนี่ยก็สามารถ donate บริจาคได้นะครับทั้ง Paypal True Money Wallet พร้อมเพย์หรือแม้แต่เลขบัญชีนะครับที่อยู่ใน description ด้านล่างนะครับก็แล้วแต่สมัครใจเนาะเพราะผมยังไงก็ไม่คิดจะรอเงินบริจาคท่านอยู่แล้วแค่ ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนก็มาสนับสนุนเนี่ยเออได้เป็นกำลังทรัพย์เพิ่มเติมมาเนาะเพราะไงก็ต้องกู้อยู่ดีแหละซึ่งคน donate มาเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่มาดูคลิปนี้แล้วก็สนับสนุนช่องผมมาตลอดนะครับ ก็เข้าเรื่องเข้าราวนะครับ อ่ะก็กลับมานะครับ ปกติแล้วคอเกมส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพูดถึงภาคสามเนี่ยหลายคนก็จะเฝ้ารอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ Half-Life สามจะมาหรือแบบ ลองมาหน่อย Left โฟร์ Dead สามหน่อยจะมานะครับแต่สำหรับผม เกมที่ผูกพันกับผมในวัยเด็กมากแล้ว ชาติเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ทำไมเขาไม่ทำภาคสามมาดีมีทำภาคย่อยนั่นแหละ ตามต้นคลิปนะครับนั่นคือ Alien Shooter Alien Shooter เดี๋ยวมันเกมที่ผูกพันกับผมในวัยเด็กมานานตอนที่พ่อซื้อคอมมาแล้วมันติดมากับเครื่องด้วยนะครับตอนแรกเห็นโลโก้รูปปืนเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกมอะไรเห็นชื่อ Alien Shooter ไงถ้าเกิดไม่รู้ชื่อเรื่องเนี่ยมันคือเกมอะไรว่าลูกปืนเนี่ย ผมก็ได้ลองเล่นแล้วเพราะว่ามันมันมากเป็นเกมที่ไม่ต้องทรงต้องสนในเรื่องนะมันเป็นเกม arcade ทั่วไปเนาะเกมเล็กที่แบบเป็นเส้นตรงจัดนะครับเปิดมาคือมีเมนูเลือกตัวละครชายหญิงซึ่งก็มีความสามารถต่างกันฝ่ายชายเลือดเยอะเดินช้า เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเลือดน้อยแต่วิ่งเร็วว่องไวกว่านะครับแน่นอนเปิดมาเนี่ยก็จะมีของซื้อแต่เงินละน้อยนะครับ เกมก็ง่ายนะครับเราควบคุมโดยใช้คีย์บอร์ดหรือเมาส์ก็ได้คลิกขวาเดินก็ได้นะครับ คลิกขวาเดินคลิกซ้ายยิงปกติเนาะ หลายคนอาจจะชินกับการใช้คีย์บอร์ดแต่ผมเนี่ยใช้เมาส์มาตั้งแต่เด็ก จนตอนเนี้ยผมก็ชินกับการใช้เมาส์มีใช้คีย์บอร์ดก็ตอนวิ่งถอยหลังยิงเอเลี่ยนนะครับแต่ตอนปกติผมชินกับการใช้เมาส์เป็นส่วนใหญ่ซึ่งเอาจริงเมื่อดูจากข้อมูลวิกิมันก็มีเนื้อเรื่องอยู่นะแต่มันไม่มีการบอกในเกมไม่มี objective objective ง่ายๆเลยคือฆ่าเอเลี่ยนให้หมดทั้งฉากนะครับด่านแรกไม่มีเอเลี่ยนหรอก แต่ด่านต่อมาก็แค่อ่ะเก็บเงินเก็บกระสุนให้มากที่สุดอ่ะเจอทางเข้าลับที่มีปืนซ่อนอยู่ แต่ วิธีผ่านด่านก็คือก็ต้องฆ่าเอเลี่ยนทั้งหมดให้ได้นะครับ ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันมีในเรื่องของ Alien Shooter ภาคแรกอยู่นะครับในเรื่องก็ประมาณว่า เราเนี่ยจะรับบทเป็นนาวิกโยธินนะครับที่มีหน้าที่เคลียร์ฐานที่มีการทดลองเกี่ยวกับเครื่องวาร์ปนะครับที่เออว่ามันวาร์ปเอเลี่ยนมายังโลกนะครับหน้าที่ของเราก็คือเราจะเห็นว่ามีไดนาไมต์อยู่ในด่านแต่ละด่านเนาะอย่างด่านหลังๆเนี่ยเราไดนาไมต์เนี่ยไปปิดอุโมงค์วาร์ปหรือแบบอุโมงค์ทางเข้าเอเลี่ยนก็คือก็คือ objective ของมันไงเอเลี่ยนมันจะมาเรื่อยแล้วก็ต้องปิดอุโมงค์แบบนั้นนะครับ คือเราเก่งเนาะที่แบบปกติโอ้โหเอเลี่ยนเยอะขนาดนี้ต้องส่งทีม มาแต่นี่คือแบบเรา one man show นะครับลุยเอเลี่ยนเดียวๆนะครับแน่นอนเกมมีสูตรโกงด้วย ผมก็ใช้ทั้งแบบเล่นปกติแล้วก็สูตรโกงนะครับแต่ขนาดใช้สูตรโกงบอกตรงก็ยังยากนะครับยิ่งเอเลี่ยนยิ่งดักยิ่งเอเลี่ยนดักหลักนี่คือมาเป็นแบบอภิมหาสันตโลนะครับปืนที่เห็นในเมนูเนี่ยมันก็มีเก้าปืนนะครับเรียกว่าความแรงคือตามราคาปืนนั่นแหละ ดังนั้นด่านหลังเนี่ยเราแทบไม่ต้องใช้ปืนพกปืนกลอีกเลยนะครับใช้แต่ปืนเก้านะครับ ที่ยังมีชื่อปืนนะแต่จำได้ว่าสมัยเด็กเนี่ยถนัดเรียกปืนหนึ่งปืนสองปืนสามปืนสี่ปืนเก้าแบบนั้นเนาะปืนเก้านี่คือแบบ เจ๋งสุดละแต่จะแม้เจ๋งสุด เอเลี่ยนมันก็เยอะชิบหายดีนะครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากนอกจากฆ่าเอเลี่ยนให้หมดแค่นั้นเอง แต่ด่านเอเลี่ยนก็จะมามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ และดูเหมือนเกมก็น่าจะประสบความสำเร็จพอสมควรของค่าย Sigma Team นะครับ ทาง Sigma Team ก็เลยอ่ะ ทำภาคเสริมของภาคแรกขึ้นมานะครับจะมีสอง expansion เล็กๆนะครับนั่นคือ Alien Shooter Fight for Life แล้วก็ Alien Shooter The Experiment นี่ก็น่าจะเป็น Alien Shooter ภาคแรกที่มีเนื้อเรื่องด้วยมีการเกริ่นนำเนื้อเรื่องด้วยนะครับ มีแบบมีภาค intro ที่บาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับซึ่งใครแคร์ แต่นะเออก็มีการพัฒนาเราเพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไปนี่หน่อยให้เราพอเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมีการทดลองไวรัสด้วยนี่มันเกมเอเลี่ยนหรือเกมซอมบี้วะเนี่ย เอาจริงเพราะเรื่องมันเหมาะกับเกมแนวซอมบี้มากกว่านะเพราะ เหตุเกิดส่วนใหญ่เนี่ยใน Alien Shooter ภาคแรกเนี่ยทั้งหมดมันอยู่ในแลบไงเอเลี่ยนบุกผ่านแลบเนาะปกติเนี่ยเอเลี่ยนบุกโลกมันก็ต้องบุกที่กว้างเนาะ แต่นี่คือเหมือนเราไปเคลียร์ภายในห้องแลบมากกว่านะครับเรียกว่าอยู่ในที่ร่มหมดเลยจะมี Fight for Life ในที่ด่านแรกเนี่ยเออมีการต่อสู้ในที่โล่งบ้างก่อนที่ก็จะเข้าไปในแลบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเล่น ดี แอล ซี เนี่ย Fight for Life Experiment เนี่ยแนะนำให้ไปเล่นภาคหลักให้ชินก่อนเพราะว่ามันยากตั้งแต่ด่านแรกเลยเรียกว่าไม่ประนีประนอมเลยนะครับเพราะแค่เปิดมาเอเลี่ยนก็เยอะแล้วและปืนเราก็ไม่พร้อมไง เงินก็ไม่ค่อยมียิ่งด่านสองเนี่ยโอ้โหทุลักทุเลพอสมควรนะครับ เพราะว่า map ในแลบมันก็กว้างขึ้นดูซับซ้อนขึ้นและแน่นอนมีของลับให้เก็บเยอะด้วยถ้าเกิด เราโชคดีหา ช่องลับเจอเนี่ยเราได้ปืนดีๆด้วยอย่างแบบเจอปืนกลหรือปืนบอมบาซูก้าในด่านสองก็มีมาแล้วนะครับผมก็เจอเนี่ย แต่โดยรวมในภาคเนี่ย Fight for Life เนี่ยมันก็มีอะไรแปลกใหม่มากนอกจากด่านที่เพิ่มขึ้นความยากที่มากขึ้นมีเนื้อเรื่องหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมชอบภาค The Experiment มากที่เป็น ดี แอล ซี ภาคเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับมีห้าด่านเหมือนกับ Fight for Life แต่จุดเด่นภาคนี้คืออ่ะมีดนตรีใหม่ด้วย แล้วขั้นน่าจะจำอยู่และแน่นอนเอเลี่ยนใหม่นะครับ เรียกได้ว่าผมชอบดีไซน์ตัวนี้ที่สุดแล้วมาเป็นเรื่องที่ตายยากมากขนาดใช้ปืนเก้ายิงอ่ะ ต้องยิงจ่อๆแล้วนะกว่าจะตายและเรากว่าได้ปืนเก้าเนี่ยก็ด่านสุดท้ายว่าดีเงินไม่พอไง และไอ้ตัวเนี้ยมันโผล่มาแต่ด่านสามแล้วแล้วมันตายยากมากนะครับอย่างที่ผมเล่นเนี่ยคือด่านสุดท้ายแล้ว ผมโหลด save ด่านสุดท้ายมานะครับและมันไม่ได้มีแค่ตัวยักษ์ไงมันมีเอเลี่ยนฝูงไม่นับพันตัวอะไรแบบนั้นนะครับคือมันจะเยอะไปไหนอ่ะ ดีนะที่ผมเล่นไม่ตายเลยนะครับซึ่งเอเลี่ยนตัวเนี้ยก็ปรากฏตัวใน Alien Shooter ภาคสองเลยนะครับแล้วก็เป็น Alien Shooter ภาคแรกที่มี boss fight ในด่านสุดท้ายนะครับปกติในภาคแรกเนี่ยมันจะมีตัวสีน้ำเงินซึ่งตายยากสุดแต่มันก็ไม่ได้บอกเป็นบอสเนาะจะมีตัวเดียวก็ตามอ่ะแต่เนี่ยคือมี boss fight ที่มีค่าเกมพลังชีวิตมันและมันโหดมากนะครับมันคือ monster ตัวเดียวกันแต่ติดปืนเลเซอร์ขนาดยักษ์นะครับ และด่านสุดท้ายเนี่ยคือแบบเราโดนขังอยู่ในที่แคบไงแล้วมันบุกและลูกน้องมันก็บุกมาเรื่อยแล้วก็ต้องฆ่าตัวบอสให้ได้นะครับเรียกว่าเป็นด่านโหดหินมากนะครับภาคนี้ก็มีเนื้อเรื่องเช่นกันนะครับแบบเดียว Fight for Life ที่มีการเกริ่นเนื้อเรื่องราวแล้วก็มีการปิดเรื่องในตอนท้ายนะครับ แต่ Alien Shooter พวกนี้มีตอนจบที่เหมือนกันก็คือสุดท้ายเอเลี่ยนมันก็หยุดไม่อยู่นะครับเอเลี่ยนที่บางส่วนเนี่ยก็หลุดออกไปโลกภายนอกเองนะครับเรียกว่าเรานี่สูญเปล่า นะครับแต่น้อยเราก็ได้ฆ่าเอเลี่ยนนะครับเน้นความสะใจเดียวใครสนในเรื่องกันนะครับ ซึ่งเนาะเป็นเกมที่หลายคนที่แบบโอ้โหน่าชอบกันในวัยเด็กนะครับเรียกว่าค่ายลุยแหลกนะครับอ่ะถ้าแบบยากเกินไปก็จะสุดโกงเนาะมันมีสูตรให้อยู่แล้วและต่อมามันมี Alien Shooter ภาคหนึ่งที่เรียกว่าเป็นภาคที่ถูกลืมนะครับเพราะมันไม่ชื่อ Alien Shooter แต่จริงมันคือภาคต่อ นั่นคือเกม Theseus Return of the Hero นะครับ แต่คงงงเกมอะไรวะมีเกมนี้เหรอ ซึ่งผมเสียดายมากเพราะเกมเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่ง Alien Shooter ที่ดีที่สุดเกมหนึ่งอะ เมื่อเทียบกับทุกๆภาคที่ผ่านมา มันมีความแตกต่างดนตรีก็แตกต่างและผมชอบดนตรีประกอบมากคราวนี้ไม่มีตัวละครให้เลือกแล้วจะเป็นตัวละครเดียวก็คือเป็นตะโลนตัวใหญ่นะครับคราวนี้เหมือนภาคต่อไงเอเลี่ยนมันหลุดไปโลกภายนอกแล้วดังนั้นเรื่องราวในภาคเนี่ย มันจึงอยู่ในโลกภายนอกทั้งหมดเลยนะครับแล้วมีด่านที่หลากหลายไงไม่ใช่แบบห้องโง่ๆแบบแลบที่ดูเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือมีหลายสถานที่เออ มาดูสร้างสรรค์ขึ้นแล้วดนตรีประกอบติดหูมากดนตรีผมว่าดีที่สุดในบรรดา Alien Shooter ทุกภาคด้วย ระบบการเล่นก็ไม่ต่างกันนะครับ มีเมนูแต่ปืนมีแค่หกปืนเท่านั้นนะครับ และอะไรอย่างในภาคเนี้ยก็ถูกอัปเกรดไปใส่ใน Alien Shooter ภาคสองด้วย อ้อลืมบอกโหมดไป อ้อลืมบอกโหมดใน Shooter ภาคแรกไป Alien Shooter ภาคแรกนอกจากโหมดแคมเปญเนี่ยมันจะมี Survival ด้วย ก็คือ อยู่รอดให้ได้นานที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็น map เดียวโล่งๆ แล้วเราต้องอยู่ให้นานที่สุดเพื่อดูซิว่าเราเก็บแต้มฆ่าเอเลี่ยนได้มากแค่ไหนนะครับคือเราตายดีแหละ เพราะมันจะมาเรื่อยๆและขีดจำกัดนะเนาะ แล้วก็พะแล้วก็โหมดนี้ใช้สูตรไม่ได้นะครับ เรียกว่าดูฝีมือเราอย่างแท้จริงเลย ซึ่ง Tersius Return of the Hero ก็มีโหมดนี้เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วพอเกมมาเห็นว่าเอ้ยกราฟิกก็พัฒนาจากภาคแรกเยอะนะครับ ด้วยความที่มันมี ฉากข้างนอกด้วยเนาะ และแอนิเมชันตัวละครเราก็ดูดีภาคแรกด้วย เพราะว่าไอ้ภาคแรกเนี่ย ปืนแรกคือปืนพกคู่ใช่ไหมภาคแรกเราจะยืนแบบชูปืนโง่ๆเดินไปข้างหน้านะครับ แต่ภาคเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกปืนที่ตัวละครใช้อะเวลายิงมันก็ตั้งท่ายิง แต่พอไม่มีเอเลี่ยนก็จะหุบมาแบบ standby นะครับ เออ มีการเพิ่มแอนิเมชันมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวเอเลี่ยนก็เหมือนเอเลี่ยนในภาคแรก แต่ผมชอบคือมีการเปลี่ยน sound หลายคนอาจจะไม่ชินก็ได้ คือ sound พวกแบบทั้งปืนทั้งเสียงเราเอเลี่ยนมีการเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เอเลี่ยนส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิม มีการเพิ่มตัวใหม่มาอย่าง ตัวแมงมุมนะครับ ที่มีการเปลี่ยน เป็นตัวคล้ายแมงมุมที่แปลกกว่าเดิมอะซึ่งตัวมุมเนี่ยถูกนำมาใช้ใน Alien Shooter ภาคสองนะครับ ด่านก็มี สิบ ด่านเท่ากันนะครับ แล้วก็มีบอสด้วย ซึ่งบอสก็เอามาใช้ใน Alien Shooter ภาคสองด้วยนะครับ ตัวควีน ซึ่งถึงแม้เกมนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องชัดเจนนะครับ แต่มันก็ยังพอมีบอกว่าให้เราทำอะไรนะครับ ประมาณว่าพระเอกเราเนี่ยไม่ใช่ทหารของภาคแรกแล้วเทอร์ซิอุสนะครับ ชื่อลูกเทพเลยเนี่ย ก็เหมือนเป็นตัวละครอยู่ในเมืองเล็กแห่งหนึ่งนะครับ ประมาณว่าจะพลัดจะผลูไปอยู่ในการต่อสู้ของเอเลี่ยนในแบบนั้นเนาะ นอกจากการยิงเอเลี่ยนแล้วจะเห็นว่ามามีคนที่เหมือนนั่งสังกตายอยู่นะครับ อาจจะมีภารกิจให้เราไปช่วยภารกิจเสริมด้วย บางด่านเป็นภารกิจหลักเลย เราจะว่าพอไปช่วยเนี่ยคนก็จะลอยมันไปสู่สุคตินะครับ แต่จริงคือเราไปช่วยเขานะ แต่ในเกมเนี่ยมันเราผสมวิญญาณขึ้นเลยนะครับ คือแบบเราเป็นลูกเทพไงเทอร์ซิอุสเนาะ <laughs> เราเป็นลูกเทพนะครับ เราปลดปล่อยวิญญาณผู้คนแบบนั้นเนาะ แต่เรื่องผมว่าเกมเนี่ยเป็นเกม Alien Shooter ที่โดนลืมอะ ทั้งที่เกมมันสนุกมากนะครับ และเกมนี้ฟรีด้วยตอนเนี้ย ถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยไปโหลดฟรีๆได้ในเว็บของ Sigma Team หรือพิมพ์ชื่อใน Google ก็เจอนะครับ ให้โหลดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ เออ เออ ของดีของฟรีด้วยนะครับ สูตรโกงก็ใช้สูตรเดียวกับ Alien Shooter ภาคแรกนะครับ แล้วก็มาหนึ่งภาคที่หลายคนน่าชอบนะ ถึงแม้อาจจะไม่ได้คลาสสิกเท่าภาคแรก แต่รวมกับอัปเกรดจากภาคแรกกับเทอร์ซูตไปเยอะมาก นั่นคือ Alien Shooter ภาคสอง เรียกว่าเป็นภาคปูลงค่านี่มั้ง เพราะแม่งทำซ้ำซากมากในภาคหลังนะครับ ภาคสองเนี่ย เรียกว่าอัปเกรดจากทุกๆด้าน ที่สองภาคเก่าเคยทำนะครับ ทั้งกราฟิกที่ผมยอมรับว่ามันสวยมากครับปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้จะเป็น สอง ดี มุมมองจากข้างบนเนี่ย แต่พวก setting ฉากเนี่ยมันยังสวยอยู่ มันดูอึมครึมมันดูน่ากลัว จำได้ว่าตอนผมโหลด demo ครั้งแรกตอนมันวางขายใหม่เนี่ย สมัยเด็กเนี่ยผมหลอนฉากมากเพราะมันมืดไง แล้วมองแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ พวก sound เสียงทำได้ดี และเกมนี้มีการเพิ่ม element ความเป็น อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนะครับ คือแบบอ่ะมีค่าให้เลือกว่ามันมีให้เลือกว่าเราอยู่สายไหนนะครับ ซึ่งพอเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้มันเนี่ย เราก็ได้ค่าได้มากขึ้นอย่างแบบเพิ่มเลือดอัตโนมัติ ควบคุมเอเลี่ยนได้ หรือเงินที่เก็บจะมากขึ้น ดูในที่มืดได้ ใช้หมัดได้ หรือฆ่าเอเลี่ยนแล้วเลือดเราจะเพิ่มแทนแบบนั้นนะครับ และตัวละครก็มีให้เลือกมากขึ้น และแต่ตัวก็มีอาวุธกับ status เอ็กซ์ พี ที่เออต่างออกไปเนาะ เราสามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องเป็นภาคที่มีในเรื่องชัดเจนมากนะครับ ว่ามันเซตอยู่ในปีแบบโอ้ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ อนาคตมาก แล้วก็เป็นภาคที่มีเสียงตัวละครด้วยเวลาคุยกับเรานะครับ
This is General Baker. Good to hear you after all this time.
เราจะว่าเราเนี่ยมันถูกจ้างขึ้นมาแบบ
Wish the circumstances were better.
ให้มาเคลียร์เอ
My men are inside the base,
เลี่ยนในฐานแห่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีนายพลเบเกอร์เนี่ยพูดกับเราว่าให้เราต้องไปทำ
but the entrance gate is blocked.
นู่นทำนี่นะครับเสียงพากย์ก็
The magma team that was here earlier operated from a garage back off the main road behind you.
ไม่ดีไม่แย่นะครับ เพราะบางตัวละครก็พากย์ได้แบบ
They told me they left a cache of dynamite there.
จืดชืดก็มีนะครับ แต่ รวมก็คือไม่ตะขิดหูเท่าไหร่นะครับ ไม่ตะหงิดหูเท่าไหร่ และเกมมีภารกิจที่หลากหลายมากขึ้น ปกติ Alien Shooter ที่ผ่านมาเนี่ยภารกิจมันง่ายมากคือฆ่าเอเลี่ยนให้หมด map นะครับ แต่ภาคเนี่ยไม่ต้องฆ่าหมด map ก็ได้ มันมีภารกิจให้เราทำ ถ้าเกิดเราทำเสร็จเราก็ผ่านอะไรแบบนั้นนะครับ และพอฆ่าได้มากแล้วก็ปลดค่า เอ็กซ์ พี มาอัปเกรดตัวละครนะเนาะ ว่าเราจำยังไงนะครับ มีความเป็น อาร์ พี จี เพิ่มเข้ามา ซึ่ง Alien Shooter ภาคสองช่วงแรกเนี่ยที่วางขายเนี่ยมันมี สิบห้า ด่านด้วยกันนะครับ และมันเคยมีโหมด multiplayer ด้วย จำได้ผมเคยเห็นอยู่ แต่สงสัยมันไม่ดังมั้ง พอต่อมา Alien Shooter ภาคสองเนี่ยเรามีเวอร์ชัน Alien Shooter ทู Reloaded ก็คืออ่ะ multiplayer ตัดทิ้งหมด แล้วเพิ่มฉากคั่นเข้ามาระหว่างกลาง เพิ่มเป็น สิบเจ็ด ด่านนะครับ เพิ่มอีกสองด่าน ซึ่งสองด่านเนี่ยไม่มีในเรื่อง คือแบบเหมือนเราฆ่าเอเลี่ยนระหว่างทางนะครับ แล้วก็แปลกมากด่านใหม่สองด่านเนี่ยไม่มีดนตรีประกอบ คือผมไม่รู้เขาทำเสร็จหรือเปล่านะ แต่มันไม่มีดนตรีประกอบเลยนะครับ แล้วก็ด้านช้อปปิ้ง ปกติ Alien Shooter ที่ผ่านมา มันจะช้อปปิ้งได้แต่ก่อนจะเล่นเกมเนาะ แต่ภาคเนี่ยเราทำกันไม่ได้แล้ว มันจะมี Windows Shop ที่เหมือนอยู่ระหว่างด่าน บางด่านก็ไม่มีนะ เราก็ต้องหา Windows Shop ให้เจอแล้วก็ซื้อนะครับ และปืนเนี่ยมีเยอะมาก แต่มีช่องให้เราใส่ ห้า ปืนเท่านั้นนะครับ แต่ช่องก็จะมีคลาสปืนที่ต่างกัน อย่างช่องหนึ่งเป็นปืนพก ช่องสองเป็นลูกซอง ช่องสามเป็นปืนกล ช่องสี่เป็นบาซูก้า ช่องห้าเป็นเลเซอร์ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้โกงเงินเนี่ย เราก็เลือกสายว่าเราชอบปืนไหนมากกว่าที่จะเล่นต่อสู้นะครับ เพราะปืนราคายิ่งแพงประสิทธิภาพมันดีขึ้นเนาะ แต่ผมว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครใช้ปืนหนึ่งปืนพกหรอกมั้ง เพราะปืนพกถึงแม้จะแรงแต่มันยิงเอเลี่ยนได้ตัวเดียว และด่านหลังโอ้โหเอเลี่ยนนี่คือมาเป็นร้อยเป็นพันน่ะ ผมจึงชอบใช้พวกปืนกลปืน bomb กับเลเซอร์มากกว่านะครับ มีประสิทธิภาพที่สุด เอเลี่ยนก็เรียกว่าดีไซน์แตกต่างจากภาคก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงนะครับ มีตัวนำเข้าใหม่ สองสาม ตัวเนาะ สองสาม สายพันธุ์ แต่โดยรวมเนี่ยมันคือเอเลี่ยนชุดใหม่หมดเลยนะครับ แล้วมันทำมาน่ากลัวดี ส่วนในเรื่องอ่ะ ตอนหลังอ่ะภาคสองมันมีโหมดให้เลือกด้วยว่าเราจะช่วยตัวละครหนึ่งที่ถูกเอเลี่ยนจับตัวไป หรือจะส่งแผ่นดิสที่เราได้ข้อมูลเอเลี่ยนมาไปให้นายพลเรานะครับ และมันก็มาสู่ฉากจบสองแบบที่แบบ good end กับ bad end นะครับ เรียกว่าเขาพยายามมีในเรื่องนะ ซึ่งก็บอกว่าหลายคนก็คงไม่แคร์เท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าเขาก็เออพยายามให้มันดูมีอะไรมากขึ้น ไม่ใช่เกมยิงล้วนๆเกมนึงนะครับ ไทยภาคเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นภาคที่รับคำชมมากสูงค่ายนะครับ และพอรับคำชมเนี่ยแหละ เรียกว่าขายรูปแบบของ Alien Shooter สอง ยาวเลยนะครับ แต่ก่อนจะพูดถึง Alien Shooter ภาคต่อไป ขอพูดถึงเกมแยกของมันก่อน ดูเหมือนว่าสงสัยเพราะพล็อต Alien Shooter ภาคแรกเนี่ยมีความคล้ายซอมบี้มั้ง ดังนั้นอ่ะเขาจึงจัดให้นะครับ มันคือ Alien Shooter ที่เปลี่ยน reskin ใหม่เป็น Zombie Shooter นะครับ ก็คือ Alien Shooter ที่เหมือนเขาใช้เขาเหมือนใช้กราฟิกของภาคแรกเนี่ยมาทำเป็น Zombie Shooter แทนนะครับ เปลี่ยนดนตรีประกอบนิดหน่อย แต่รูปแบบการเล่นเหมือนกันหมดนะครับ เลือกตัวละครสองคนนะครับ มีของช้อปปิ้งเหมือนเดิม จะต่างแค่ปืนแต่ปืนเนี่ยสามารถอัปเกรดได้สามขั้นสามดาว ก็คือเพิ่มความแรงมากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งอัปเกรดยิ่งแพง แล้วก็มี element ของ Alien Shooter ภาคสองก็คือมี เอ็กซ์ พี ด้วยในการเพิ่มค่าไอ้สี่ช่องตรงด้านซ้ายนะครับ มีสิบด่านเท่ากันนะครับ แล้วก็ปืนน้ำแข็งที่เคยมีในภาค Alien Shooter เนี่ยเปลี่ยนเป็นปืนกงจักรนะครับแค่นั้นแหละ และแอนิเมชันเราก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ คือเราชูปืนไปข้างหน้า แต่เพียงแต่มือขวาย่อแขนลงนะครับแค่นั้นแหละ ซอมบี้ก็มีซอมบี้ก็คล้าย Shooter ก็มีซอมบี้ที่แบบโจมตีระยะใกล้กับซอมบี้ที่แบกปืนกลปืนใหญ่ได้นะครับ แต่ก็ยอมรับว่าซอมบี้นี่ก็ค่อนข้างท้าทายนะ เพราะถึงแม้ซอมบี้ในภาคเนี่ยมันจะช้ากว่า Alien Shooter มาก แต่ถ้าเกิดเราโดนกัดปุ๊บ เราจะเสียเลือดเยอะกว่า Alien Shooter อีกนะ และมันมาจำนวนมากไงนะครับ ดังนั้นต้องระวัง และรูปแบบของฐานเนี่ยเราจะเห็นว่าพวก map อะไรเนี่ยมันก็เหมือน Alien Shooter ภาคสอง แต่ปรับดาวลงมาให้อยู่ในกราฟิกเดียวกับ Alien Shooter ภาคแรกนะครับ เราจะเห็นว่าฉากเนี่ยมันคือฉากของ Alien Shooter ภาคสองชัดๆนะครับ และแน่นอน พอมี Zombie Shooter ที่มี element คล้ายกับ Alien Shooter ภาคแรก ก็ต้องมี Zombie Shooter ภาคสองที่มี element คล้ายกับ Alien Shooter ภาคสองนะครับ ก็ Zombie Shooter นะครับ และจุดเด่นภาคนี้ก็คือไม่รู้ภาคนี้มันดังหรือเปล่านะ แต่ตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีโหมด Full เอช ดี ก็คือมันเกมเก่าเนาะ ภาพยังภาพ เอช ดี ปกตินะครับ แต่ตอนหลังอ่ะทาง Sigma Team ที่อัปเดต เอช ดี แบบปรับกราฟิกแบบ Full เอช ดี ได้นะครับ แต่โดยรวมอ่ะระบบการเล่นเหมือนเดิมนะครับ มีสายเป็น อาร์ พี จี เพิ่มคลาสได้ เลือกคลาสได้ เลือกตัวละครหลายตัวเหมือนเดิม ค่า เอ็กซ์ พี เหมือนเดิม จะต่างแค่ช่องอาวุธที่มีใส่แค่สามช่องเท่านั้นนะครับ แต่จำนวนปืนมีมากขึ้น มัน มีปืนพก
Get to me quick before they find you.
sniper ด้วย กราฟิกก็ ไม่ต่างจากภาค
Go down this street and turn left.
สองนักแต่มีเพิ่มโหมด เหมือน film noir ไง
My house is round the corner.
ที่ภาพเหมือนกล้องวิดีโอกับโหมดขาวดำนะครับ ให้เรามาดูหนังเก่ามั้ง หนังซอมบี้เก่าๆขาวดำเนาะ แต่ร่างซอมบี้ก็ไม่ต่างจาก Zombie Shooter ภาคแรกเท่าไหร่นะครับ ภาคนี้ก็เป็นภาคที่สองที่มีเสียงพากย์ตัวละครด้วย ซึ่งทำมาได้ห่วยมาก
There's a garage nearby.
คือแบบ
Take dynamite there and blow up the gate.
ทุกตัว ละครในเรื่องอ่ะมันขัดหูผมหมดเลยอ่ะ คือแบบ เอ้ยเขาพูดอย่างนี้จริงหรือวะ คือแบบ Alien Shooter ภาคแรกอ่ะถึงเสียงพากย์จะไม่ได้ดีไม่ได้แย่ แต่มันก็ยังพอชินหูไปได้บ้าง แต่ Zombie Shooter ภาคสองเนี่ยคือแบบก็มันไม่ใช่ เกมฟอร์มยักษ์เนาะก็คงไม่มีเงินหานักพากย์มืออาชีพมามั้ง
I see you're a brave man. I don't know what's happening here.
ทำให้ เสียงพากย์มัน
It all began a couple of days ago.
ดู drop จาก ภาค Alien Shooter สองอย่างมากเลยอะ ซึ่งก็เสียดาย
Let's try to make it to the city together.
อย่างแรงอ่ะ
I've put a machine gun on my old car. Help me fix it and then we can go.
ภาคนี้ก็คงมี สิบห้า ด่านเหมือนเดิมนะครับ เจอบอสเหมือนเดิม มีพยานมีในเรื่องที่แบบก็มีเรื่องที่คล้าย Alien Shooter แหละ แต่เปลี่ยนจากเอเลี่ยนเป็นซอมบี้แทนนะครับ ก็แน่แหละ ใครจะสนในเรื่องกัน โดยทั้งภาค Alien Shooter สอง กับ Zombie สอง มีโหมดที่เหมือนกันอย่างนึงก็คือในโหมด Survival เนี่ยจะมี Survival สอง แบบ แบบแรกคือเหมือนกับภาคเก่าคือเป็นด่านโล่งๆ แล้วเราก็ยิงไปเรื่อยจนกว่าจะตาย กับ Survival แบบนี้ก็คือมี ห้า ด่าน เอเลี่ยนก็มา wave เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราฆ่าหมดก็สามารถผ่านด่านได้ มีเพิ่ม เอ็กซ์ พี เราสามารถเลือกอาวุธได้ว่าเราใช้อาวุธไหนได้ในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วก็จะมี Survival แบบการ stand ด้วย ก็คือมีป้อมปืนโง่เราเป็นป้อมปืน และเอเลี่ยนหรือซอมบี้ก็จะมาเรื่อยจนกว่าจะตายเช่นกันนะครับ ต่อมาดูเหมือนทางค่ายเนี่ยเด็กว่าอุ้ย Alien Shooter สองมาประสบความสำเร็จมั้งเรียกว่ามันคือน่าจะเป็นจุดสูงสุดของเขาแล้ว เขาจึงขายแฟรนไชส์ภาคสองยาวๆนะครับ จนเกิดภาคเสริม Spin-off Alien Shooter ทู Conscription มันก็คือ Alien Shooter สอง ที่เพิ่มด่านเข้ามาแหละ แต่คือเป็นเกมแยกเลยนะครับ มีด่านสิบด่าน แต่downgrade อะไรมันหน่อยก็คือเราเลือกตัวละครไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะเลือกคลาสตัวละครได้ แต่ตัวละครเรามีคนเดียวไง เราเหมือนรับบทเป็นนายทหารคนหนึ่ง มีในเรื่องเซตเรื่องราวก่อนหน้า Alien Shooter สอง นะครับ มีเรื่องบอกเร็วก่อนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ว่าทำไมเอเลี่ยนมันหลุดมาได้ยังไงเนาะ และเขาพยายามมีในเรื่องแบบโอ้หักเหลี่ยมเฉือนคมนะครับ เพราะมีมนุษย์หักหลังด้วย มีมนุษย์อยู่แบบอยู่ข้างเอเลี่ยนนะครับ ต้องการใช้เอเลี่ยนมายึดโลกเลยแบบอย่าได้พลังเอเลี่ยนอะไรประมาณนั้นแหละ แต่เรียกว่าใครสนนะ แต่มันทำให้ภาคเนี่ยมันมีนอกจากฆ่าเอเลี่ยนน่ะเราฆ่าคนได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากเอเลี่ยนเท่าไหร่หรอก ก็แค่เรายิงมันจนกว่ามันจะตายนะครับ โดยรวมก็ไม่ต่างจากภาคสองนัก แต่เอเลี่ยนมีตัวใหม่ด้วยดีไซน์ใหม่อยู่ประมาณ สองสาม สายพันธุ์เนาะ ซึ่งยอมรับภาคเนี่ย เอเลี่ยนดูท้าทายภาคสองอยู่ โดยเฉพาะไอ้พวกตัวระเบิดตัวเองอะโอ้โหตัวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เห็นแล้วมันอยู่ใกล้พอดีแล้วมันระเบิดอะมันแรงมาก คือมันเคลื่อนไหวช้าก็จริง แล้วเกิดมันตุ้มใกล้ตัวเราคือเรามีสิทธิ์ตายได้ในครั้งเดียวเลยนะ แล้วมันไม่ได้มาตัวเดียวไง ส่วนโหมด Survival ก็เหมือนกับภาคสอง แถมไม่เหมือนธรรมดา map ยังเหมือนกันน่ะ คือ map Survival ห้า ด่าน ถ้าของ Alien Shooter สอง Zombie Shooter สอง ภาคสอง Conscription เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ Zombie Shooter สอง มันจะเป็นซอมบี้ไง แต่ตัวเอเลี่ยนน่ะมันเหมือนกันเป๊ะ ยกเว้นด่านท้ายๆมันจำไม่ค่อยได้ รู้สึกท้ายจะไม่เหมือนกันน่ะ แต่โดยรวมอ่ะมันเหมือนกันหมดเลยไง เรียกว่ามักง่ายมาก Copy Paste มากนะครับ มันเหมือนเป็นจุดอิ่มตัวของค่านี้แล้วมั้ง เพราะภาคต่อมาเนี่ย เขาก็ Alien Shooter ภาคแรกมา remaster ให้มันมาอยู่ในกราฟิกเดียวกับ Alien Shooter ภาคสองนั่นคือ Alien Shooter Revisited นะครับ โดยรวมเหมือน Alien Shooter ภาคแรกทุกประการแค่กราฟิกเป็น Alien Shooter ภาคสอง แค่เปลี่ยนโปรไฟล์ได้นะครับ แต่ตัวละครเนี่ยเลือกได้ตามจำนวน Alien Shooter ภาคสองนะครับ แต่ด่านอะไรเนี่ยมีสิบด่านเหมือนกันหมดนะครับ แต่เสียดายไม่มี map ของ Fight for Life กับ The Experiment เนาะ และไม่รู้ทำไม คอมเครื่องเก่าผมเล่นมีปัญหา แต่พอเป็นรุ่นใหม่เนี่ย ตอนผมเล่นภาคเนี่ย เวลาเคลื่อนตัวละครเนี่ยเราจะเห็นว่า ฉากมันไม่เคลื่อนตาม มันทำให้เราเนี่ยติดขอบจอนะครับ เราต้องแบบค่อยๆดันขอบจอให้ ตัวภาพเนี่ยมันเคลื่อนไปด้วยไงซึ่งมันไม่สะดวกเลยและมันแย่มากเพราะเราจะไม่เห็นเอเลี่ยนที่มาตรงขอบจอเพราะเรายืนติดจออยู่ไง ดังนั้นภาพของอัดเนี่ยผมจึงอัดแค่ สองด่านแรกพอนะครับ เพราะเล่นไปหงุดหงิดไปอ่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นที่เครื่องผมก็ได้เนาะ แต่คือตอนเล่นเครื่องเก่ามันมีปัญหาไงมันมีปัญหาเครื่องเนี้ย และเราจะเห็นว่าต่อมาทางค่าย Sigma Team ก็เปลี่ยนรูปแบบเลยนะครับเพราะต่อมาเขาก็เอสต้นทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมายัดลงสมาร์ทโฟนแทนนะครับเรียกว่าไม่รู้ว่าเขาขายไม่ดีหรือว่าจะหาช่องทางหาเงินเพิ่มนะครับ ก็จาก Alien Shooter ภาคแรกภาคสองเป็นลง iOS กับ Android ไงมี Micro Transaction เหมือนเดิมนะครับเกมฟรีก็จริงแต่มีการซื้อเงินในเกมเหมือนเดิมตามปกติของเกมมือถือเนาะ ผมก็ไม่ค่อยเล่นเกมมือถือเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าในเวอร์ชันมือถือมันต่างจากของ พี ซี ยังไงนะ แต่มีเกมหนึ่งที่มันอยู่ในมือถือมาก่อนแต่เอามาลง พี ซี แล้วปรากฏว่ามันสนุกมาก มันคือ Alien Shooter ทู ที ดี ที ดี ที่ไม่ใช่สามมิตินะครับ ที ดี นี่มันย่อมาจาก Tower Defense นะครับ และมันเป็นภาคที่ผมว่าสนุกโคตรโคตรคือมันเป็นมันเป็นเหมือนมินิเกมของ Alien Shooter ภาคสองอะแต่ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้นะครับเกมนี้ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยคือแบบไม่มีตัวละครพูดว่าต้องทำอะไรนะครับมันมาเป็นด่านที่เราเห็นเลยนะครับก็คือมันเอามาจากเกมมือถือชัดเจนอะแต่ผมว่ามันสนุกมาก เพราะผมเคยเล่นเวอร์ชันนี้มือถือมาก่อนซึ่ง มันค่อนข้างยากเพราะเนื่องจากเกมฟรีไงปืนอะไรเนี่ยมันค่อยดี วิธีเล่นผ่านเร็วก็ต้องซื้อในเกมเนาะแต่เนี่ยเราซื้อมาเองไงพวกปืนอะไรมาเนี่ยก็ให้มาแบบใช้ได้ไง เกมก็คือง่ายๆเลย มันเป็น Alien Shooter ที่เราวางแผนเราเล่นเกมวางแผนในเกม Alien Shooter เนี่ยนะแต่แม่งสนุกชิบหายก็คือ เกมเนี่ยมีอาวุธให้เลือกมีสล็อตอาวุธ มีค่า เอ็กซ์ พี ด้วยเก็บเงินเพิ่ม skill แบบนั้นน่ะแต่สิ่งค่าไม่กันมีกาชาให้กดด้วยนะครับแต่เป็นกาชาที่เอามาจากเงินในเกมไงไม่ใช่เงินจริงนะครับ ถ้าเกิดเป็นในมือถือเหมือนจะเป็นทั้งเงินในเกมบวกกับเงินของจริงด้วยถ้าเกิดเราซื้อนะ เราจะเห็นว่าเนี่ยเออมี map map เดียวนะครับ เอเลี่ยนจะไม่มานะครับ ให้เรากดเองได้ว่าเริ่มเมื่อไหร่แล้วก็วางแผนว่าเราจะวางเซตตำแหน่งทหารตรงไหนแล้วก็มีช่องสล็อตทหารที่มีปืนแตกต่างกัน ซึ่งผมเล่นจบแล้วไงตอนแรกมันมีสล็อตแค่สี่สล็อตแต่พอเล่นจบเนี่ยมันปลดไม่ทุกสล็อตเลยแล้วก็มี super weapon ติดมันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องวางแผนไงอัปเกรดปืนว่าเออเพราะตอนแรกอะ เงินที่วางทหารมีจำกัดดังนั้นเราก็ทหารวางและสามารถอัปเกรดปืนได้ทั้งเงินเหลือนะครับ อ่ะพอเลือกตำแหน่งดีแล้วดูลูกศรมาเนี่ยพอกด start เอเลี่ยนก็จะค่อยๆมานะครับ เราก็ต้องคอย เติมกระสุนด้วยก็จะมีระบบเติมอัตโนมัตินะครับถ้าเราเงินเหลือพอ พอมีเงินมากพอก็อัปเกรดปืนตัวทหารให้ได้ปืนตัวโกงแล้วก็อ่ะป้องกันนะครับ เราแต่ว่าตอนแรกเงินได้ยากมากค่อนข้างท้าทายช่วงแรกมันจะยากมากนะครับคือแบบโอ้ เงินเราก็น้อยเอเลี่ยนก็ค่อยมาครับแต่พอเราอยู่ตัวนั่นแหละโอ้โหเราวางทหารแบบสบายๆปั๊มเงิน แล้วพอมันสบายปุ๊บเอเลี่ยนเริ่มช้าลงไงเพราะบางที wave มันหลุดช่วงไปแล้วเอเลี่ยนมันตายหมดแล้วไง เราสามารถกดเร่ง speed ได้ให้มาเรื่อยเลยโอ้โหแบบสบายใจเฉิบนะครับแน่นอนมันไม่ได้ง่ายทุกฉากยิ่งด่านเรื่อยๆมันก็ยิ่งยากเรื่อยๆเนาะบางทีแบบโอ้โหตอนแรกปืนมันก็น้อยปืนยังไม่เก่งพอแล้วเอเลี่ยนมันมาแบบโอ้โหตัวเก่งอันนั้นเนี่ยช่วงแรกมันจะยากลำบากมากนะครับ มันมีทั้งหมดแคมเปญปกติ กับโหมด Survival เหมือนกันก็คือ wave และจำกัดแล้วก็อยู่รอดให้ได้จนกว่าเราฐานเราจะม่องเท่งฐานเราจะพังกันเนาะเรียกว่ามันคือภาคที่ผมอุ้ยมันสนุกมากผมเล่นหลายชั่วโมงมากนะครับด้วยความที่ด่านมันเยอะด้วยแหละรู้สึกว่าใน Steam ผมเล่นภาคนี้จบ สี่สิบเก้าชั่วโมงอ่ะคือไม่คิดว่าจะเล่นเกม Alien Shooter จบได้นานขนาดนี้นะครับด่านมันเยอะโดยกราฟิกก็เห็นว่ามันก็เอา Alien Shooter สองก๊อปมาทั้งดุนเนี่ยเหมือนเป็นมินิเกมที่ทำมาโคตรสนุกนะครับ ผมก็รอว่าเมื่อไหร่แม่งภาคสามจะมาทีคือแบบอยากเห็นเขาอัปเกรดกราฟิกอ่ะก็รู้ภาคสองมันสวยเนาะแต่ผมอยากให้เขาทำอะไรใหม่ๆมาก ปรากฏว่ามันมีภาคใหม่มาซึ่งเป็นภาคที่ ลงมือถือมาก่อนแต่ผมไม่เคยเล่นแต่ตอนมีข่าวว่ามาตรง พี ซี เนี่ยมันก็มีข้อมูลอัปเดตมาไงว่าภาคเนี่ย Alien Shooter สอง The Legend เนี่ยมันมีความเป็น อาร์ พี จี มีการรับ quest นะครับมี map กว้างขึ้นมีแบบ รับภารกิจตัวละครเหมือนเกม อาร์ พี จี เลยนะครับผมก็แบบเฮ้ยน่าสนใจเว้ย Alien Shooter ที่มารูปแบบ อาร์ พี จี เว้ยมันจะเป็นยังไงวะแบบนั้นนะครับเพราะว่าการมี อาร์ พี จี ที่แบบมีเซตมี quest เนี่ยมันก็ต้องมีเนื้อเรื่องใช่ไหมปกติผมก็ชอบเกมเน้นเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ผมคิดว่าเฮ้ย Alien Shooter สองที่มีเนื้อเรื่องแบบ เน้นเนื้อเรื่องอ่ะมันจะเป็นยังไง ปรากฏว่าชิบหายครับ คะแนนรีวิวใน Steam ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วและผมตอนมาเล่นเนี่ย สองชั่วโมงแรกผมก็สนุกกับมัน แต่พอผ่านสักพักแหละโอ้โห คือผิดหวังมากเพราะว่า ด่านแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะเพราะภารกิจเนื้อเรื่องแม่งก็ก๊อปจากภาคสองเอามาเล่าใหม่ ด่านก็ไม่ด่านจากภาคสอง กับภาคแรกรวมๆกันแล้วมันยากเกินไปด้วยคือผมคือผมก็ไม่ใช่คนเล่นเกมเก่งไงหรอกแต่รู้สึกว่ามันยากกว่า Alien Shooter ภาคเก่าๆมากเพราะ ราคาปืนเนี่ยมันแพงมากแพงจนผมได้ดูว่ากว่าจะผ่านด่านทียากมากและพอเราตายเนี่ย ของมันก็ drop ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ต้องกลับเข้าไปเล่นใหม่เพื่อเอาของที่ drop คืนมานะครับแล้วบางทีเราก็ตายอีกรอบเพราะว่าเราไม่สามารถเอาของที่ drop มาได้อ่ะ คือผมหัวเสียมากเกมเนี่ย คือตอนแรกมันมีเรื่องเอ้ยมันก็น่าสนใจมีเอเลี่ยนมาคุยกับเราด้วยแต่พอผมผ่านด่านหนึ่งไม่ได้สักทีอ่ะเพราะผมตายตลอดนะครับ แล้วคือแบบผมอยากรู้ว่าเอ้ยทำไมมีเอเลี่ยนมาคุยกับเรานะครับแต่ว่าแต่กว่าจุดนั้นผมก็เบื่อไปซะก่อนไงกลายว่าเกมเนี่ยผมผิดหวังกับมันมากๆนะครับ น่าจะเป็น Alien Shooter ที่ผมไม่ชอบไปแหละซึ่งนี่ก็เป็นความรู้สึกของผมที่มีต่อเกม Alien Shooter ไงผมก็โตกับแฟรนไชส์เกมนี้มาตลอดนะมันไม่ใช่เกมที่ดีหรอกมันเป็นแฟรนไชส์เกมเล็กๆอ่ะ แต่เมื่อกี้ติดเครื่องมาแล้วเหมือนเป็นความทรงจำในวัยเด็กไงผมก็ตามโตมาผมก็ยังคงเล่นเกมชุดนี้อยู่นะครับถึงแม้ตอนนี้ผมจะเล่นเกมหลายแฟรนไชส์แล้วก็ตามทั้ง Witcher หรือ Assassin's Creed เนาะ แต่ละครับก็หวนกลับไปเล่นเกมแบบเล่นๆง่ายๆอย่าง Alien Shooter นะครับหรือท่านผู้ชมถ้าใครที่เคย Alien Shooter มีความรู้สึกไงกับแฟรนไชส์นี้ชอบภาคไหนสุดก็มาเม้นต์กันได้นะครับ อย่างที่บอกส่วนตัวเมื่อไหร่ภาคสามจะมาวะ อยากให้เขาอัปเกรดอะคืออัปเกรดยกเครื่องไปเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะเงินมากพอจาก เวอร์ชันมือถือนะอยากให้เขาแบบ เฮ้ย รีใหม่ทำใหม่แบบนั้นน่ะ กราฟิกที่พัฒนาขึ้นดีไซน์เล่นใหม่มากขึ้นนะเนาะก็ได้แต่หวังนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ Art Talkative ทำทาง Godzilla เอยรูบี้เอยแปสลิปเอยโดไลมอนเพียเตอร์เทอร์เมเตอร์และเกมคอมมานด์เคอร์ก็ติดตามได้ผมมี donate ด้วยแล้วเกิดใครอยากสนับสนุนผมครอบครัวผม ก็อยู่ description ด้านล่างนะครับ ผมมี Facebook แฟนเป็นตัวถ้าเกิดใครถามได้มาถามในเฟซได้ใน True ไม่ตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ